เจริญพร ก่อนจะเข้าเนื้อหาของวันนี้ ขอทุกท่าน กรุณากดติดตามเป็นกำลังใจ โปรดแบ่งปัน ความรู้นี้ให้คนที่ท่านรัก เขาได้ฟังธรรมะนี้ด้วย
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ เราตถาคต จะพาท่านทั้งหลาย เจาะลึกลงไปสู่ขันธ์ที่สี่ อันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุด และวุ่นวายที่สุดของจิตใจ ธรรมนั้นมีชื่อว่า สังขาร หรือ การปรุงแต่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โลกที่พวกเธอเห็นอยู่ตรงหน้านี้ มิใช่โลกตามความเป็นจริง แต่มันคือโลกที่ถูกปรุงแต่งขึ้น โดยจิตของเธอเอง สังขาร คือนายช่างผู้ยิ่งใหญ่ คือจอมมายาการ ที่ไม่เคยหยุดพักจากการทำงาน มันทำหน้าที่ หยิบจับเอาข้อมูลดิบ จากตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจมาผสมผสาน มาบิดเบือน มาใส่สีตีไข่ จนกลายเป็นเรื่องราว เป็นภาพยนตร์ ที่ฉายวนเวียนอยู่ในหัวของเธอ ตลอดทั้งวันทั้งคืน ปุถุชนผู้เขลา ย่อมหลงเชื่อในภาพยนตร์ที่ตนเองสร้างขึ้นนี้อย่างสนิทใจ เขาหัวเราะไปกับมัน เขาร้องไห้ไปกับมัน เขาโกรธแค้นไปกับมัน โดยหารู้ไม่ว่า ทั้งหมดนั้น เป็นเพียงมายาภาพที่จิตสร้างขึ้นมาเองทั้งสิ้น วันนี้ เราตถาคต จะเปิดโปงโฉมหน้า ของจอมมายาการผู้นี้ เพื่อให้เธอได้เห็นกลไกการทำงานของมัน และเลิกตกเป็นทาส ของความคิดปรุงแต่งเสียที
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงเปรียบเทียบจิตของเธอ เสมือนครัวขนาดใหญ่ ที่มีวัตถุดิบ ไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ทางประตูทั้งหก คือตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ วัตถุดิบเหล่านั้น คือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และธรรมารมณ์ เมื่อวิญญาณทำหน้าที่รับรู้ และสัญญาทำหน้าที่จำได้หมายรู้ว่า สิ่งนี้คืออะไร หน้าที่นั้นจบลงแล้ว แต่ทว่า สังขาร หรือพ่อครัวใหญ่ ไม่ยอมจบเพียงแค่นั้น มันจะหยิบวัตถุดิบเหล่านั้นมา แล้วเริ่มกระบวนการปรุง ด้วยเครื่องปรุงรสที่มันสะสมไว้ เครื่องปรุงรสนั้นมีชื่อว่า กิเลส คือความโลภ ความโกรธ และความหลง จงพิจารณาดูเถิด เมื่อตาเห็นเชือกเส้นหนึ่งในที่มืด วิญญาณทำหน้าที่เพียงแค่เห็นรูปทรงยาวๆ สัญญาทำหน้าที่จำได้ว่า รูปร่างแบบนี้คล้ายงู ทันใดนั้น สังขารก็กระโจนเข้ามาทำงาน มันปรุงแต่งด้วยความกลัว มันใส่สีตีไข่ว่า นั่นคืองูเห่า มันกำลังจะฉกเรา เราต้องหนี เราต้องฆ่ามัน ใจของเธอเต้นแรง เหงื่อกาไหล ร่างกายเตรียมพร้อมที่จะสู้หรือหนี ทั้งๆที่ความจริงแล้ว มันเป็นเพียงเชือกเก่าๆ เส้นหนึ่งเท่านั้น นี่คือฤทธิเดชของสังขาร ที่สามารถเปลี่ยนเชือกให้กลายเป็นงู เปลี่ยนความว่างเปล่าให้กลายเป็นความกลัว ภิกษุทั้งหลาย สังขารนี้เอง คือตัวการที่เปลี่ยนโลกให้เป็นนรกหรือสวรรค์ เมื่อเธอเห็นคนคนหนึ่ง หากสังขารปรุงแต่งด้วยความเมตตา คนคนนั้นก็กลายเป็นมิตร โลกของเธอก็กลายเป็นสวรรค์ แต่หากสังขารปรุงแต่งด้วยความเกลียดชัง คนคนเดิมนั้นก็กลายเป็นศัตรู โลกของเธอก็กลายเป็นสนามรบ ความเป็นมิตรหรือศัตรูมิได้อยู่ที่ตัวเขา แต่อยู่ที่พ่อครัวในใจเธอ เป็นผู้เลือกเครื่องปรุงใส่ลงไป สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือสังขารมิได้ปรุงแต่งเพียงแค่เรื่องราวภายนอก แต่มันปรุงแต่งตัวเราขึ้นมาด้วย มันหยิบเอาร่างกายนี้ หยิบเอาความรู้สึกนี้ มาปั้นรวมกัน แล้วติดป้ายประกาศว่า นี่คือตัวกู นี่คือของกู เมื่อมีตัวกู ก็ย่อมมีของกู มีลูกเมียกู มีทรัพย์สินของกู มีเกียรติยศของกู และเมื่อสิ่งเหล่านั้นแปรเปลี่ยนไป สังขารก็จะปรุงแต่งความทุกข์ใจขึ้นมาทันที ว่าตัวกูสูญเสีย ตัวกูเจ็บปวด ภิกษุทั้งหลาย เจตนาหรือความจงใจ คือตัวยืนโรงของสังขาร ทุกครั้งที่เธอคิด ทุกครั้งที่เธอพูด ทุกครั้งที่เธอทำ นั่นคือเธอกำลังปรุงแต่งกรรม เธอกำลังหว่านเมล็ดพืชลงในนา เพื่อรอวันเก็บเกี่ยวผล หากเธอปรุงแต่งด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ เธอกำลังสร้างวิมาน หากเธอปรุงแต่งด้วยเจตนาที่ชั่วร้าย เธอกำลังสร้างคุกตาราง สังขารจึงเป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลาย เป็นทั้งมิตรแท้และศัตรูถาวร ขึ้นอยู่กับว่า เธอมีสติกำกับพ่อครัวผู้นี้หรือไม่
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารหรือนายช่างผู้ปรุงแต่งนี้ มีความขยันขันแข็งยิ่งนัก มันทำงานทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อสร้างภพหรือที่อยู่ให้แก่จิต งานก่อสร้างของมันมีอยู่สามรูปแบบหลัก เปรียบเสมือนโซ่ตรวนสามสี ที่ผูกมัดสัตว์ทั้งหลายไว้กับวัฏสงสาร จงพิจารณาสังขารประเภทที่หนึ่ง อปุญญาภิสังขาร การปรุงแต่งฝ่ายบาปอกุศล เปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่ทำจากเหล็ก ดำมืด หนักอึ้ง และเต็มไปด้วยสนิม เมื่อจิตถูกปรุงแต่งด้วยโทสะ ความโกรธแค้น พยาบาท อาฆาตมาตร้าย หรือถูกปรุงแต่งด้วยโลภะ ความอยากได้ของผู้อื่น จิตนั้นกำลังสร้างคุกมืดให้ตัวเองอยู่ นายช่างกำลังก่ออิฐทีละก้อน เพื่อปิดกั้นแสงสว่างแห่งความสุข ผู้ที่ปรุงแต่งแบบนี้ ย่อมรู้สึกร้อนรุ่มเหมือนถูกไฟเผา รู้สึกหนักเหมือนแบกภูเขา และสุดท้าย สังขารชนิดนี้จะฉุดกระชากดวงจิตให้ร่วงหล่นลงสู่ทุคติภูมิ คือนรก เปรต และอสุรกาย นี่คือผลงานการสร้างที่น่าประพรึงกลัวที่สุด จงพิจารณาสังขารประเภทที่สอง ปุญญาภิสังขาร การปรุงแต่งฝ่ายบุญกุศล เปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่ทำจากทองคำ งดงาม มีค่า และน่าหลงไหล เมื่อจิตถูกปรุงแต่งด้วยเมตตา ความปรารถนาดี ด้วยทาน การเสียสละ ด้วยศีล การสำรวมระวัง จิตนั้นกำลังสร้างวิมานอันวิจิตรการตา นายช่างกำลังประดับประดาด้วยอัญมณี ผู้ที่ปรุงแต่งแบบนี้ ย่อมรู้สึกเบาสบาย รู้สึกอิ่มเอิบ รู้สึกผ่องใส สังขารชนิดนี้ จะพาดวงจิตให้ลอยขึ้นสู่สุคติภูมิ คือมนุษย์และสวรรค์ แต่ภิกษุทั้งหลาย จงอย่าลืมว่า แม้จะเป็นโซ่ทองคำ แต่มันก็ยังคือโซ่ มันยังทำหน้าที่ผูกมัดเธอไว้ให้ติดอยู่ในวงจรการเกิดดับเช่นเดิม เทวดาในสวรรค์ก็ยังต้องทุกข์เพราะความแปรปรวน ยังต้องร้องไห้เมื่อหมดบุญ เพราะสังขารฝ่ายบุญนี้ก็เป็นของไม่เที่ยงเช่นกัน จงพิจารณาสังขารประเภทที่สาม อาเนนชาภิสังขาร การปรุงแต่งฝ่ายมั่นคงไม่หวั่นไหว เปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่ทำจากเพชร แข็งแกร่ง ใสกระจ่าง และดูเหมือนว่างเปล่า นี่คือสังขารของผู้บำเพ็ญเพียรทางจิต จนได้ฌานสมาบัติ จิตตั้งมั่นแน่วแน่ไม่หวั่นไหวต่อรูปเสียงกลิ่นรส จิตไปเกาะเกี่ยวอยู่กับความว่าง หรือความสงบประณีตในอรูปฌาน ผู้ที่ปรุงแต่งแบบนี้ ย่อมเข้าใจผิดว่าตนเองหลุดพ้นแล้ว เพราะความทุกข์หยาบๆไม่สามารถเข้าถึงได้ เขาสร้างป้อมปราการแก้วที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาขังตัวเอง เป็นพรหมลูกฟัก เป็นอรูปพรหมที่มีอายุยาวนานจนนับปีไม่ได้ แต่ภิกษุทั้งหลาย แม้ป้อมปราการนั้นจะแข็งแกร่งเพียงใด มันก็ถูกสร้างขึ้นจากเหตุปัจจัย เมื่อหมดกำลังของฌาน เมื่อหมดเหตุปัจจัย ป้อมปราการนั้นก็ต้องพังทลายลง และดวงจิตนั้นก็ต้องกลับมาเวียนว่ายในกามภพอีกครั้ง เหมือนก้อนหินที่ถูกขว้างขึ้นไปบนฟ้า ย่อมตกลงมาสู่พื้นดินในที่สุด ดังนั้น ภิกษุทั้งหลาย ไม่ว่าเธอจะคิดดี คิดชั่ว หรือคิดสงบ มันล้วนเป็นเพียงการก่อสร้าง มันล้วนเป็นเพียงภาระ ที่เธอต้องแบกหาม ตราบใดที่สังขารยังทำงาน ตราบนั้น เธอยังเป็นเพียงกรรมกรผู้ก่อสร้าง ที่ไม่มีวันได้พักผ่อนอย่างแท้จริงในวัฏสงสารอันยาวนานนี้
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตได้แสดงให้เห็นแล้ว ว่าสังขารทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นบาปที่มืดมิด หรือบุญที่สว่างไสว ล้วนเป็นภาระที่หนักอึ้ง เป็นโซ่ตรวนที่ล่ามเธอไว้กับกองทุกข์ เธอเหนื่อยมามากพอแล้วหรือยัง กับการเป็นกรรมกรแบกหิน กับการเป็นนายช่างที่ต้องซ่อมแซมบ้านที่ผุพังอยู่ตลอดเวลา หากเธอเบื่อหน่ายในการก่อสร้างนี้ จงฟังทางออก ทางออกนั้นไม่ใช่การสร้างบ้านหลังใหม่ที่ดีกว่าเดิม แต่มันคือการหยุดสร้าง และการรื้อถอนโครงสร้างทั้งหมดทิ้งเสีย ธรรมนั้นมีชื่อว่าวิสังขาร หรือธรรมอันปราศจากการปรุงแต่ง ซึ่งเป็นชื่อไวยพจน์ของนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในราตรีที่เราตถาคตได้ตรัสรู้ เราได้เปล่งอุทานวาจาอันกึกก้องว่า เราแสวงหาในช่างผู้สร้างเรือน เมื่อไม่พบ จึงต้องท่องเที่ยวไปในสงสาร เวียนเกิดเวียนตายตลอดหลายชาติ การเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ร่ำไป แน่ ในช่างผู้สร้างเรือน บัดนี้เราพบท่านแล้ว ท่านจะสร้างเรือนให้เราได้อีกต่อไป โครงเรือนทั้งหมดของท่าน เราหักเสียแล้ว ยอดเรือนเรารื้อขจัดเสียแล้ว จิตของเราถึงสภาวะที่สังขารปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงความสิ้นไปแห่งตัณหาแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ใครคือนายช่างผู้สร้างเรือน มันคือตัณหาความทะยานอยาก ที่ทำงานร่วมกับสังขาร โดยมีอวิชชาเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลัง ท่านจะหยุดนายช่างผู้นี้ได้อย่างไร ท่านจะห้ามไม่ให้เขาปรุงแต่งได้หรือไม่ การพยายามบังคับจิตไม่ให้คิด การพยายามกดข่มความปรุงแต่ง นั่นก็ยังเป็นสังขารอีกชนิดหนึ่ง เป็นความปรุงแต่งที่ซ้อนลงไปว่า ฉันจะไม่ปรุงแต่ง นายช่างคนนี้ฉลาดนัก เขาสามารถหลอกเธอได้ แม้กระทั่งในขณะที่เธอปฏิบัติธรรม
หนทางเดียวที่จะหยุดเขาได้ คือการเห็นเขา เห็นด้วยปัญญาอันชอบ เห็นด้วยสติที่ตื่นรู้ เมื่อสังขารเริ่มก่อตัวขึ้น เมื่อความคิดเริ่มผุดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความคิดรัก ความคิดชัง หรือความคิดสงบ จงอย่ากระโจนลงไปเป็นผู้คิด จงถอยออกมาเป็นผู้ดู จงมองดูความคิดนั้น เหมือนมองดูเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า เมฆไม่ใช่ท้องฟ้า ความคิดไม่ใช่จิต และความคิดไม่ใช่เรา เมื่อเธอจ้องมองนายช่างด้วยสายตาแห่งสติ นายช่างจะหยุดทำงานทันที เพราะกิเลสและสังขารนั้น เหมือนโจรที่ชอบทำงานในความมืด เมื่อถูกแสงสว่างส่องกระทบ มันจะกระเจิดกระเจิง มันจะทำงานต่อไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ยอดเรือนคืออวิชชา โครงเรือนคือกิเลสทั้งหลาย เมื่อเธอเห็นความจริงว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน อวิชชาจะถูกทำลาย เหมือนยอดเรือนที่ถูกหักลง โครงสร้างทั้งหมดของบ้านแห่งตัวตน จะพังทลายลงมา จิตที่เข้าถึง วิสังขาร คือจิตที่ว่างจากความยึดถือ ว่างจากการเป็นผู้กระทำ มันยังคงรับรู้ ยังคงคิดได้ ยังคงพูดได้ แต่เป็นการคิดและพูดด้วยกริยาจิต ที่บริสุทธิ์ล้วนๆ ไม่มีเชื้อแห่งตัณหาที่จะก่อภพก่อชาติอีกต่อไป เปรียบเหมือนพัดลมที่ถูกถอดปลั๊กออกแล้ว ใบพัดอาจจะยังหมุนอยู่ด้วยแรงเฉื่อย แต่ไม่มีกระแสไฟส่งไปเลี้ยงอีกแล้ว ไม่นานใบพัดนั้นก็จะหยุดนิ่งสนิท ฉันใดก็ฉันนั้น พระอรหันต์ผู้สิ้นอาสวะแล้ว สังขารขันธ์ของท่าน ยังทำงานอยู่ตามธรรมชาติของธาตุขันธ์ แต่จิตของท่าน ได้หลุดพ้นไปแล้ว จากโลกแห่งการปรุงแต่งนี้ อย่างสิ้นเชิง
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตได้จำแนกแจกแจงให้เธอเห็นแล้ว ถึงอาณาจักรแห่งสังขารอันกว้างใหญ่ไพศาล อาณาจักรที่เธอสร้างขึ้นมาเอง และขังตัวเธอเองไว้ในนั้น นับภพนับชาติไม่ถ้วน ภิกษุทั้งหลาย ความสงบที่แท้จริง มิใช่ความสงบที่เกิดจากการปรุงแต่งให้สงบ มิใช่ความสงบที่เกิดจากการกดข่มความคิด แต่มันคือความสงบที่เกิดขึ้น เมื่อไฟแห่งการปรุงแต่งมอดดับลง เพราะสิ้นเชื้อแห่งตัณหาและอวิชชา จงอย่ากลัวความคิด จงอย่าเกลียดชังการปรุงแต่ง เพราะตราบใดที่เธอยังมีขันธ์ห้า สังขารย่อมทำหน้าที่ของมันไปตามธรรมชาติ มันจะคิดดีบ้าง คิดชั่วบ้าง คิดฟุ้งซ่านบ้าง นั่นเป็นเรื่องของมัน มิใช่เรื่องของเธอ หน้าที่ของเธอมีเพียงประการเดียว คือการรักษาจิตให้ตั้งมั่น เป็นผู้รู้ผู้ดู เปรียบเสมือนคนที่นั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ มองดูสายน้ำที่ไหลผ่านไป บางครั้งน้ำก็ใส บางครั้งน้ำก็ขุ่น บางครั้งก็มีขยะลอยมา บางครั้งก็มีดอกไม้ลอยมา คนที่นั่งอยู่บนฝั่ง ย่อมไม่กระโดดลงไปในน้ำ เพื่อจะผลักไสขยะ หรือเพื่อจะไขว่คว้าดอกไม้ เขาเพียงแต่มองดูมันไหลผ่านไป แล้วก็ผ่านไป ฉันใดก็ฉันนั้น อริยสาวกผู้มีปัญญา ย่อมปล่อยให้สังขารทำหน้าที่ของมันไป แต่ไม่ยอมให้สังขารนั้น ย้อนกลับมาทิ่มแทงใจ หรือลากจูงใจให้ไปสร้างภพ สร้างชาติใหม่ เมื่อเธอฝึกฝนจนชำนาญ เธอจะค้นพบความจริงที่น่าอัศจรรย์ว่า ระหว่างความคิดหนึ่ง กับอีกความคิดหนึ่ง มันมีช่องว่างอยู่ ในช่องว่างนั้น ไม่มีการปรุงแต่ง ไม่มีความดี ไม่มีความชั่ว ไม่มีตัวเรา ไม่มีของเรา มีแต่ความว่าง ความสว่าง และความสงบเย็น นั่นแหละคือรสชาติของวิสังขารธรรม รสชาติของนิพพานที่ปรากฏขึ้นชั่วขณะ จงขยายช่องว่างนั้นให้กว้างขึ้น ด้วยพลังแห่งสติ จนกระทั่งความว่างนั้น กลายเป็นเรือนใจที่ถาวร ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา คำพูดนี้เราตถาคตกล่าวไว้เป็นปัจฉิมวาชา ก่อนที่จะปรินิพพาน เพื่อเตือนสติเธอทั้งหลายว่า อย่าฝากชีวิตไว้กับสิ่งที่ไม่เที่ยง อย่าฝากความสุขไว้กับความคิดฝัน แต่จงฝากชีวิตไว้กับสัจธรรม ความจริงที่ไม่ตาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ด้วยการถอนลูกศรคือความยึดมั่นออกจากหัวใจเสียในบัดนี้ เมื่อนั้น เธอจะเป็นผู้อยู่เหนือโลก อยู่เหนือความคิด และอยู่เหนือความทุกข์ทั้งปวง อย่างแท้จริง
สิ้นสุดของวันนี้แล้ว หากวาสนายังมีต่อกัน คงได้พบกันอีก ขอให้ทุกท่านกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจ โปรดแบ่งปันความรู้นี้ ไปยังคนที่ทุกท่านหวังดี ที่ทุกท่านรัก ให้เขาได้เข้าใจธรรมะเช่นนี้ด้วย จะเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ต่อท่านเองและคนที่ท่านรัก แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้า เจริญพร